เดี๋ยวจะไปต่อที่คลองปากประแล้วก็ลำปำนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือจะขึ้นเขาอกทะลุด้วยค่ะเดี๋ยวไปเลยนะ เราจะไปที่สวนพฤกษศาสตร์ ขับมอเตอร์ไซค์ไป นำโดยนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะ <laughs> อยู่ๆก็ผ่านแล้วก็เห็นก็แวะหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะโอ้ยบรรยากาศดีมากแล้วคนไม่เยอะนะ ปีใหม่อะไรคนไม่เยอะเลย ดีดีดี เธอพร้อมที่จะดู วันปีใหม่
นี่มันขึ้นขึ้นไป แต่ตอนนี้มันยุบน้ำตัว
ตอนนี้น้ำท่วม
เนี่ยเปิดจิกากันว่าตุกปีเลย
น้ำขึ้นแล้วนะ
แต่ว่า
อ๋อนี่พี่ต้องเอาอันนี้มาเลี้ยงไว้นี่เหรอ
เราก็ไปดู
ค่ะ
โอ้ย
ตรงนี้คนมากเอาเอ็นดูก่อน
พยายามจัง
เอ็นดูโบมา
น้ำมันท่วมนะคะ แต่ว่าก็
ลิงไปไหนมันเลย
ไปได้
นี่จ้ะ
ยา
แล้วก็โลมาละ
ยาชีวิต
ลิงเยอะเขาบอกลิงเยอะนี่จะเป็นน้ำหมดเลยทุกคนพฤศจิกาธันวาเนาะช่วงนี้ก็จะมีน้ำเยอะ
ลิงไป
อ่าเราก็ขึ้นมาที่ศาลามาดูวิวนิดนึง เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ
นี่
ว้าวว้าว แต่ว่าน้ำท่วมก็จะไปไม่ได้นิดนึง วิวดีมากนี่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  ก็เข้าไปดูนะคะจะมีจะมีเจ้าหน้าที่อยู่วิวก็ดีมากเย็ก <laughs> ลมโอ้ตาย เม็ดชนคืออะไรอ่ะ
ไว้สนิท สนิท
ชวนเม็ดชวนจะเม็ด
เอาไว้
อ๋อจะเม็ดข้าวเด่นแล้วนี่เดี๋ยวจะเม็ดชวน
สมุน อ่าเสม็ดขาวเดี๋ยวนี้เสม็ด
ไอ้นั่น
ใบย่านตุดเอาไปทำอะไรนี่
เรียน
ยานตุ๊ด
จำจำซี่ยมผ้าค่ะ
อ๋อ
โลกตุ๊ดเหมือนกับโลกอันนั้นไหมโลกอะไรนะ
ลูก
พูด
ยก
โลกโลกมาเฟืองอะไรอัน อะไร
เข้ามาในนี้จะเจอเจ้าหน้าที่นะคะคุณพี่ใจดีมากบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ
คุณพี่จะมาบอกว่าที่นี่มีอะไรบ้างน่ารักมากเลย
ค่ะ
กาแฟฟรีขนมฟรีน้ำฟรี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ที่นี่เป็นป่าพรุ
ป่าพรุ
ศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้ธรรมชาติ
อ่าอากาศดี
ค่ะอากาศดีมาก
<laughs>
นี่อย่างนี้
เธอเดินฉลาดนะเธอเดินเธอเธอเดินดี จะมีไม้ขนาดตรงนี้กันนะ
ใช่ น้ำหนักมันเยอะ สวนพฤกษศาสตร์นะคะ บรรยากาศดีเวอร์ บรรยากาศสวนพฤกษศาสตร์แต่ว่า ไม่ดีตรงที่ว่าเรามาเที่ยง ก็จะร้อนๆหน่อยหนึ่งนิดนะ ตอนนี้น้ำเต็ม น้ำเต็มมากเลย แล้วก็เราก็จะเห็นวิวทะเลสาบสงขลานะคะพาไปดูนี่คือวิวทะเลสาบสงขลานะคะ ร้อนๆหน่อยน้ำไม่ลึกนะตรงเนี้ยแต่ตกก็เปียกกันแหละ <laughs> เป็น พรุต้นไม้พรุใช่ไหม ป่าพรุและต้นไม้คือต้นไม้อะไร
ที่ที่เยอะที่สุดก็สมิธขาวอันนี้ต้นลำพู
ต้นลำพูเสม็ดขาวนางหายใจทางรากนะจ๊ะ รากอากาศหน้าตาแบบนี้ทุกคน ถึงแล้วอันนี้จะเป็นคลองปากปะนะคะอันนี้ไฮไลท์เขาอยู่ที่ ยอ ที่ไว้ยอจับกุ้งจับปลานะคะเป็นประมงท้องถิ่น ตอนนี้ลิศอยู่ที่คลองปากปะนะคะ มาดูยอแต่ว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้วเนาะก็เลย เห็นอะไรไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หาดลำปำนะคะทุกคน เจอกัน นกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยก็มีน้องวัวด้วย ตรงนี้เรียกว่าหาดแสนสุขลำปำนะคะเป็น หาดแหละเขาบอกว่าหาดแต่ว่านี่จะเป็นวิวทะเลสาบนะทุกคน อันนี้จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งแดดจ้ามากนะคะเรามาเที่ยวหาดตอนเที่ยงก็ ร้อน ไปกินไอติมดีกว่าไอติมดีกว่า อ๋อนี่เป็นแบบไอติมตักเหรอ แบบ
ทุเรียนเปลือก
แบบเคลือบช็อกโกแลตมีไหมอ่ะ
นี่ไง
อันนี้อันนี้อันนี้ยี่สิบห้าบาท แวะกินไอติมก่อนเพราะว่าต้องเดินทางอีกไกลก็ หวานหวาน ไอ้ไอ้เอา อืมไปเขาออกคารุค่ะ
ไปได้ว่าไปถึง
ตอนนี้อยู่หาดลำปำนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรก็เลยจะไปต่อที่เขาอกทะลุดีกว่า ก็ไปเลย
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยเจริญดิษฐ์อิน อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เราจะขึ้นไปบนนั้นกันนะคะ ขึ้นไปบนนั้นเลย ซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปยังซอยเจริญดิษฐ์อินแล้วกลับรถ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เจริญดิษฐ์อิน
ตอนนี้ถึงเขาอกทะลุแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาเนาะ เดี๋ยวจะพาดูบริเวณรอบๆก่อนเนาะว่า ที่นี่มีอะไรบ้าง ร้อนมากจะบอกว่าร้อนมากนะคะ ถึงแล้วตรงนี้จะเป็นวัดนะคะ เรากำลังจะไปที่ขึ้นไปบนยอดเขาอกทะลุนะ ก็ บรรยากาศแต่ว่าน่าจะขึ้นทางนี้นะ ข้างบนนะเป็นสถานปฏิบัติธรรมเป็นวัด ก็จะมีช้างนี่ บรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปบนยอดเขาอันสูงๆนู่นเลย นู่น เรากำลังจะเดินขึ้นเขานะคะ ทางก็ ไปดูก่อนแต่ว่าเป็นบันได นี่จะเป็นทาง นี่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  บันไดสูงอยู่นะ ดูสิ ค่อยๆไปมีไก่ด้วย ก็มีห้องน้ำเดี๋ยวค่ะกลับเราค่อยแวะเข้าห้องน้ำตรงนี้ก่อน โอเค จุดที่หนึ่ง ห้านาทีเหนื่อย หอบเลย ต่อ ยาดมยาหม่องพร้อมมากนะคะ ดูวิวเป็นแรงบันดาลใจก่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อ นี่ อีกกี่ขั้น ไปดู ต้องออกกำลังกายเยอะๆนะถึงจะมาเที่ยวแบบนี้ได้อะเพราะว่ามันเหนื่อยง่าย วิว เหนื่อยมากวิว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  วิวสวย ข้างบนน่าจะสวยกว่านี้ทุกคน สูงมาก คำถามคือ ครึ่งทางแล้วยัง มันสูงมากเลยกิน เดินไปหอบไป โอ้ my god อีกยาวไกล ไม่ไหวแล้ว พักก่อน เหนื่อยมากทุกคน โอ้ย อย่าหาทำ
ได้สีเบื้องได้
ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะ นี่มี เคเบิล เคเบิลอะไรไม่รู้ วิวข้างหน้าเป็นไงบ้างคะ โอ้ย เป้าหมายเราคือ ตรงโน้นนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่เลย
คนได้จุดบ้านแน่
บ๊ายบายหน่อยคุณน้อง อ่า
นั่งดูเชือกกลาง
โอ้ โอ้คุณพี่ ดู ดูค่ะ นู่น เดี๋ยวเราจะไปอย่างนั้นกัน ปีนค่ะปีน เราจะใช้เส้นทางนี้ ขึ้นเขาอกทะลุ อย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าห้านาที แกแล้วฉันจะห้านาทีหรือเปล่า ตอนนี้กว่าจะมาถึงก็ หอบแดกมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเขาอกทะลุอยู่ไหน น้ำหนักเยอะด้วยนะเราอ่ะ
กิโลเองใจเย็นๆจะไปนู่นเลยสุดเบอร์นู่นเลยอ่าดึงมือเตะในเลี่ยมนี่ก็ได้ดึงยังไงอ่ะยังไงดึงยกข้างข้าง
ซึ่งทำเพื่อ สุดเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เครียดแล้ว
แต่ไอ้แน่นอนก่อนดึงยกนะ อ่าโอเคเหยียบนี่เลย
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวทุก
เดี๋ยวก่อน
นี่เหยียบนี่
นี้
อ่าดึงนี่จับเลี่ยมนี่บน
นี่เหรอ
อ่าเอา ดึงเลยอย่างนี้มันใจแรง
หนึ่งสองสาม
เออมันใจแรง
ไม่ได้ค่ะหนึ่งสองสาม
นะ ไม่ขึ้น <laughs> อ่าครับข้างขวาขึ้นตรงนี้
นี่เหรอ นี่
ตรงนี้นะ
ไม่ได้
ไม่ไม่ดึงเร่งที่เบอร์
ไป
เร่งไม่ออกที่
ไปนะฮะ
ข้างขวาขึ้นตรงนี้
ไป
อ่ามือซ้ายจับนี้ซ้ายสุด
นี่เหรอ
อ่านั่นแหละดึงยกข้างซ้ายขึ้น
ขึ้นไปไหนคะ
ตรงนี้ครับตรงนี้
แล้วลงทางไหนอะ
ตรงทางเดิมครับแต่เดี๋ยว
โอ้
หนึ่งสองสามมา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เมื่อเราไม่เลือนมือมือซ้ายไม่เลือนที่นะมือซ้ายยังจับอยู่ที่
ต้องเลื่อนไปไหนอะมือซ้าย
เมื่อจับสายสุดนู้นสายนู้นตรงซ้ายคุณนู้น
นี่เหรอ
อ่าตรงหัว
ต้องไปไหนคะ
อ่าแป๊บนึง ขาขวาเหยียบตรงนี้เอาเหยียบตรงนี้ อ่ายกนี้ดึงมือมือขวาลงเดือนไปหน้า มือขวานี่เดือนขยับมืออ่าเอาดึงยกข้าซ้ายขึ้นเอาผมจับข้าข้านี่เดี๋ยวเอายก
ไปนี่
เดินเดินหน้าติดถุงไว้ก่อน
อ่ามือซ้ายเตะเลี่ยมมือนึง
แต่เลี้ยงต้องไปไหนต่อคะ
อ่าดึงมือขวาเวี่ยงขึ้นเลยข้าเวี่ยงขึ้นทางขวานี่
ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปเลยเออนั่นแหละยืนทางไหนนี่ที่ยืน
โอ้ my god
น้องน้องเดินขึ้นตามร่องอ่ะตรงนั้นง่าย
เอาด้วย
เดินขึ้นตามร่องร่องหินเลยนะไม่ต้องปีน เอาเดินขึ้นตามร่องหินปกติอ่ะจับเชือกเดินปกติเลย ส่งไอเขาไอเขาส่งอันมาติผมดิ
โอ้ ทำไม
อ๋อยืนรอพักก่อน ส่งลงก่อน ซ้ายจับเชือก ดีว่าที่ทางซ้าย อ่าแล้วจับลูกหินซ้ายมือลูกหินอยู่ทางซ้ายคุณอ่ะซ้ายซ้ายอ่านั่นแหละ อ่าแล้วดึงเลย ดึงเลย ถ้าเท้าขวาน้องเหยียบตรงนี้ มือซ้ายจับรากไม้ข้างหน้า มือซ้ายแล้วเหวี่ยงขึ้นนี้ มือมือเหวี่ยงกันแล้วจับจับมันแล้วถูกแล้ว มือซ้ายจับแล้วเหวี่ยงขึ้นนี้ ด้วยไม้นู้นเลย
สวยมากเลย
เอามา
ไปทางไหนก่อน
โหลดมา
เดี๋ยวกลองกลอง
โอ้เปลือง
ปีนหน้าผาแล้วนะคะ ก็ต้องไปต่อค่ะ ต้องขึ้นต่อไปจากทางนี้ค่ะ โอเค อันนี้คือทาง ขึ้นมาแล้ว โว้ ดิ้นรนกันมาทำไม โอ้ วิว สวยมาก พิชิตได้แล้วนะจ๊ะเขาอกทะลุ เหนื่อยมาก แล้ว ปีนนานมาก สูงเวอร์ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามารับน้องเราอย่าเพิ่งลงไปก่อน เราต้องให้หายเหนื่อยก่อนสิ หาทำมากสูงนะ แล้วเขาก็เป็นหิน หมดเลยเจ็บมือมาก ตอนนี้เราอยู่ที่เขาอกทะลุนะคะ วิวแบบสามร้อยหกสิบองศาไปเลย ลมแรงนะ อ่า ปึ๊บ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  ขึ้นเขาก็ยากนะแล้วก็ ขึ้นมาก็หายเหนื่อยนะแต่ว่าก็คือก็ก็เสียวๆนะเพราะว่ามันสูงมาก มีธงอยู่ข้างบนค่ะ นี่ อันนี้คือน้องผู้ร่วมชะตากรรม
นี่ทำ YouTube ใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ใช่พี่ทำ YouTube
ต้องติดตาม
เพิ่งทำไม่นาน นี่เราจะพามารู้จักน้องกันนะ ขอทราบความรู้สึกของการขึ้นมาบนเขาตรงนี้หน่อยว่าเราสองคนเป็นยังไง
โอ้ย ขาสั่นครับ
ขาสั่นเนาะ
กลัวกลัวมาก
แล้วก็กลัวเนาะเรากลัวมากแต่เราก็มาถึงแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เราสองคนรอไกด์มารับ <laughs> ลงไม่ได้ <laughs> สูงมาก ใครจะมาเตรียมร่างกายมาดีๆนะทุกคน อะไรคะ
อ่าเบิร์ดครับเบิร์ด
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพาเราขึ้นมานะพี่เบิร์ดเหนื่อยใจกับพวกเราสองคนมากแต่พี่เบิร์ดต้องทำใจและพาเรามาค่ะ
เดี๋ยววิว
ลำบากแค่ไหน สู้ต่อไปเด้อล่ะ แกแล้วฉันมาจากทางโน้นอะ เก้าสิบองศา อุ้ยอย่าหาทำนะคะนี่คือสภาพรอลงค่ะ ไม่กล้าลงค่ะขาแข็งมาก ไปแล้วนะนี่
ว่าให้พี่ก็กลับไปพักเลย
ลงมาแล้วนะคะเพราะว่า จากนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัยก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะคะ
นี่น้ำได้ลูกน้ำเตอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
บรรยากาศก็คือแบบ สนุกมากไปค่ะคนนี้ผู้ช่วยผู้ประสบภัยนะคะ เขาเท่มากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้สถานีต่อไปก่อนจะกลับบ้านก็อยู่ที่ถ้ำรอดเขาแดงนะคะก็ห่างจากที่เขาอกทะลุประมาณ สามจุดห้า กิโลแต่ว่าเดี๋ยวจะขอกินกาแฟก่อนเพิ่มพลังแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วค่ะ ที่นี่ก็มี นี่ใหญ่มากเลยต้นบอนเนาะ ต้นบอน ก็มีคาเฟ่ด้วย แวะเติมพลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อ เดินในถ้ำนะคะอันนี้จะโหดน้อยและ บรรยากาศดีมากเลย โอเค นี่ร้านชื่อว่าสุขโอ้ กรุบกรุบมากโอเค บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เท่าไหร่ มานั่งดื่มกาแฟแล้ว เดี๋ยวเรากำลังรอกาแฟอยู่ แล้วก็เขาบอกว่าถ้ำเนี่ยก็คือมันจะมีให้ขึ้นเขาเนอะขึ้นบันไดไปแล้วก็จะมีพระองค์ใหญ่แต่ว่าเราคงไม่ไปแล้วเพราะว่าลงมาจากเขาอกทะลุเหนื่อยมาก จะเดินไปดูในถ้ำเฉยๆแล้วก็ กลับบ้านกันวันนี้ไปเขาน์ดาวน์ที่บ้านนะทุกคน
มึงแต่ว่าชาเลย
สดชื่น สมกับการไปเดินมาทั้งวันวันนี้
น้ำมันหลอดกูไม่หลอดตะคิดเดียวสิ
ห้องครัวเอ็ม
มาแบบนี้ดีวะนะ คิว
ตอนนี้กำลังเดิน เจอพระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระพิฆเนศก่อน แล้วก็วนดูนิดนึง สวยมาก อันนี้จะเป็น หินงอกหินย้อยนะคะ สวยมาก หินงอกหินย้อยที่นี่จะสวยนะคะ ก็แบ่งเป็นโถงเนาะเป็นถ้ำใหญ่มากเลย อันนี้เป็นโถงเลยเห็นไหม ก็จะมีไฟก็ทันสมัยหน่อยนึง พัทลุงที่เที่ยวเยอะนะคะ จะบอกให้ เส้นทาง เส้นทางกลับบ้าน กำลังจะกลับบ้านแล้วทุกคน วันนี้สนุกมาก บาย ไปเลย
เดี๋ยวกูแยกเข้าบ้านเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวโทรคุยกัน
โอเค